ขายของออนไลน์ให้ปังทำยังไงดี วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆมาบอกกันค่ะ เริ่มต้นนะคะจากการหาจุดขายของสินค้าเราให้เจอ สินค้าเราดีแตกต่างจากสินค้าของรายอื่นๆยังไงบ้าง ดึงจุดขายตรงนั้นมาเป็นจุดขายที่นำเสนอให้กับลูกค้า ลูกค้าจะได้อยากซื้อ 2 ก็คือจัดโปรโมชั่นปังๆสับๆให้กับลูกค้านะคะ โปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกลูกค้าให้มาสนใจสินค้าเรานะคะ อาจจะเป็นการซื้อแล้วส่งฟรีหรือว่าซื้อ 1 แถม 1 ก็ว่าไปนะคะ ตามสิ่งที่เราต้องการเลยค่ะ และ 3 นะคะ ความจริงใจค่ะ ลูกค้าสั่งแล้วต้องส่งจริง ส่งเร็ว ส่งตรงเวลานะคะ จะทำให้ความน่าเชื่อถือของร้านเราเนี่ย ลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะสำหรับร้านที่จริงใจ ร้านที่ส่งจริงส่งเร็วนะคะ อย่าลืมค่ะ จริงใจกับลูกค้านะคะ ขายจริง ส่งจริง รับรองมัดใจลูกค้าได้อย่างแน่นอนค่ะ